วัดปากน้ำสมนี่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำมีองค์แรกในประเทศก็ว่าได้สมนี่ สวยที่สุดในโลกสมนี่ หลวงพ่อวัดปากน้ำ ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่ หาดูได้ยากเนื้อทองคำท่านผู้ชม ลมดำไว้ นี่เนื้อทองคำลมดำ นี่ ดวงสมพงษ์ ด้านหลังสีร้อน ดวงสมพงษ์ ของ พระมงคล เทพมุนี หลวงพ่อ ปากน้ำนี่ท่านผู้ชมถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่ ของแท้นะท่านผู้ชมเนื้อทองคำเหรียญ มีองค์แรกในประเทศไทย สร้างให้แต่ลูกศิษย์ท่านผู้ชมสร้างน้อยมาก นี่ท่านผู้ชมนี่ เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่ได้คนเดียวในโลก มีองค์เดียวก็ว่าได้ครับ ปรากฏเห็นอยู่เก็บไว้ ไม่ได้เอาไปใช้เลยท่านผู้ชมนี่หลวงพ่อวัดปากน้ำ แคล้วคลาดปลอดภัย ท่านผู้ชมนี่ สวยที่สุดในโลก สาย Jamlong 062 636 3451 เนื้อทองคำนะท่านผู้ชมลมดำไป ไปให้ท่านผู้ชมชม จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ